เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำตามที่คนดูบอกนะครับก็คือให้เราเนี่ยขึ้นไปซื้อดาบ2หัวนะครับเพื่อที่จะมาฟาร์มนั่นเองนะมันแปลภาษาไทยแบบนั้นนะครับเป็นดาบ2หัวนะครับก็ 400,000 เบลีนะครับส่วนโก้เนี่ยก็จะไปซื้อดาบคู่นะครับราคาอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทใช่ปะถ้าจะไม่ผิดนะครับอยู่ที่เกาะบาร์กี้นั่นเองนะครับโอเคเป็นไงนั้นเราไปรับชมกันเลยครับถ้าว่าคุณเนี่ยกำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะ Crystal Shop นะครับร้านเติม Robux rate สุดคุ้มนะครับมีทั้งระบบ VIP Server และ ID Pass เลยนะมีบริการกดผลปีศาจและบริการกด game pass แบบ Blox Fruits kinglegacy และแบบต่างๆนะครับผมมีบริการกดเพจแบบ All Star Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ต้องการสุ่มทอยโค้ดนะครับทางร้านนี้ก็มีเช่นกันนะครับผมสามารถมาสุ่มมาใช้บริการกันได้เลยนะครับลิงก์ก็อยู่ข้างล่างนี้เลยโอเคอันดับแรกครับเราก็ต้องไปที่เกาะท้องฟ้าก่อนนะครับโก้จะแยกไปกับพี่ไหมหรือว่าโก้จะไปขายไปมันเลย
ไปไป
โอเคโอเคโอ้
ไปไหน
จะไปกับพี่งั้นเหรอน้อง
เออไปเลย
ไปสู่ความจริงแต่ว่ามันไกลมากเลยนะดูดิก็คือแบบตอนแรกว่าจะเก็บซื้อบีเซนโตเว้ยแต่ความฝันของเราต้องโดนดับสลายลงเพราะว่าบีเซนโตต้องเวล150ถึงจะซื้อได้ครับผมว่าจะแบบเอาบีเซนโตแล้วก็ลองไป fight กับบอสหนวดขาวเล่นๆเงี้ยนะครับเผื่อทำ V2 ได้ก็เลิกทำอะไรมันน่าเกลียดอย่างนี้เฮ้ยวันนี้มีผมเหรอทรงผมเท่ก็
ไม่เกี่ยว
วัยรุ่นเหรอวัยรุ่น taste ดีบอก
โอ้ยหน้าสามนะพี่หน้า31
ก็วัยรุ่นซอฟต์แวร์บอฮะ
เอาสาวสาวชอบหน้าเนี้ย
สวัสดีครับสุดหล่อ
ชอบหน้าเนี้ยโอ้
เลยก็สวัสดีครับสุดหล่ออย่างเงี้ยเหรอสุดหล่อจะไปไหนครับ
เสียงเขายิบหาย
มาถึงกันละนะครับสำหรับเกาะท้องฟ้านะ เราดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะซื้อได้ไหมนะครับผมว่าต้องซื้อได้แหละนะมาขนาดนี้ละคือผมไม่รู้อะไรเลยนะครับว่ามันซื้อได้หรือไม่ได้ถ้าเกิดซื้อไม่ได้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับประมาณนั้น โอเคปะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนเลยละกันนะครับตอนนี้ก็ขึ้นได้มีน้องบอกนะครับว่าแล้วพี่จะขึ้นไปยังไงก็นี่ไง <laughs> ทางเนี่ยน้อง <laughs> ไม่เห็นเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเลยละกันนะครับเนโก้ ไอเต่าเอ้ยได้แค่นั้นแหละ ได้แค่นั้นแหละ ทรงผมใหม่คิดว่าจะเฟี้ยวขึ้นได้แค่นั้นแหละ
เกี่ยวเหรอ
<laughs> วัยรุ่นเทสดีคิดว่าเฟี้ยวมากปะวะ
เกี่ยวเหรอ
ตกลงไปละ
เหี้ยตกลงมาข้างล่างไอ้
ได้แค่นั้นแหละโก้ได้แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยโดนจริงอะ
<laughs> ได้แค่นั้นแหละ ว่าใครโทรมาวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงรับสายก่อนโทรมาจากบริษัทนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำการซื้อดาบเลยละกันใบมีด2หัวเหมือนโก้เลยนะนก2หัวซื้อมาแล้วเอ้าเท่ชาติ้
โอ
โก้ดูดิเป็นไงเท่ปะโก้เฮ้ยโก้มันตีเร็วนะ เฮ้ยมีเมชั่นการตีด้วยเหมือนบิเซนตูเลยเอ้ยบิเซนโต กลับมายังเกาะแรกของเราเกาะบ้านเกิดเมืองนอนเข้าเมืองตาหลิวต้องถือตาหลิวเดินตามโก้รู้ปะมันเป็นอันเนี้ย คำสุภาษิตอะ <laughs> โอ้เรือโสกังไปละเรือดีๆมีไม่ยอมใช้ โอเคไป
อะไรเรือมันติดไปเอาเรือนู่น
โอเคโอเคโอเค เข้าเมืองตาหลิวต้องถือตาหลิวเดินตาม จำไว้นะครับทุกคนครับสอนแต่ละอย่างมีแต่ดีๆทั้งนั้น <laughs> ไอเทสดีหาผัวหาเมียยืนอยู่บนนั้นแหละ
นั่น
<laughs>
หน้า31เลยพี่หน้าผมอะ31
เอาละครับเดินทางมาถึงเกาะบาร์กี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะเป็นคนดีหนึ่งวันนะครับผมจะพูดดีๆนะครับ
หาพี่อะไร
เดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มฟาร์มกันเลยแล้วกันนะครับผมก็อันดับแรกก็เฮ้ยจะไฟกับบาร์กี้บาลาโกเอาลองมาเราใช้ดาบนี่หว่า
ไม่ได้อะ
โอเคแล้วพองานบาร์กี้ผ่านแล้วกันอุ้ย แรงนะทำเป็นเล่นนะเฮ้ย damage แรงนะโก้
ได้
damage อยู่ที่17ต่อครั้งแล้วแบบโจมตีนี่สไลด์ด้วยนะ คือมาร์ทใช้ไม่เยอะนะครับใช้แค่20แล้วก็สามารถมี skill ฆาตกรใช้ <laughs> skill มันต้องชื่อว่าฆาตกรแปลว่ามันต้องเป็น skill ที่เขียนว่า killer แน่ๆเลยเชื่อปะ
เออ
killer ไม่ก็ hunter สักอย่างนึงอะโอเคช่างมันแล้วกันนะครับแล้วก็
ต้องเร็วกว่านี้
ฟาร์มต่อ เฮ้ยคิดว่าเป็น
เร็วกว่านี้
Starburst ติ๋มคิดว่าเท่มากมั้ง
เออ
คือพี่ฟันธรรมดาขึ้นแล้วก็ไม่ต้องใช้
ต้องเร็ว
skill อะไรหรอก
ไม่ได้ใช้ skill เหมือนกันนะ
พี่ของโก้น่าจะฟาร์มง่ายนะมันฟาร์มเร็วอ่ะมันตีเร็วมันตีคู่ด้วยอ่ะ ของพี่มันก็ง่ายแหละเพราะว่ามันมีทั้งตูดทั้งหน้าเลย
ต้องเร็วกว่านี้
นี่ นี่นี่นี่ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป damage เยอะนะเนี่ยเราไปเล่น damage ต้นมันนี่17เลยโคตรแรง
พี่
เอาละเดี๋ยวเรามา
เป็น
up stat กันก่อนละกันนะครับผมเอาไปในเรื่องของ
ต้องเร็วกว่านี้
ดาบ โอเค up ดาบละ ปึ๊บปึ๊บฟาร์มต่อ โกฟาร์มง่ายปะ
ก็พอได้อะ
ต่อไปอะไรดี
ต้องเร็วกว่านี้
น่าเกลียดโอเคผมขอฟาร์มให้ถึงเลเวล15ไม่ก็20ไปเลยนะครับเพราะผมขี้เกียจไปตีกับลิงบนเกาะแล้วนะซึ่งลิงบนเกาะมันตีแรงนะครับแล้วก็ที่ฟาร์มมันมีน้อยครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปฟาร์มข้างบนนะครับก็คือถ้าเราไป2คนเนี่ยก็คือไม่มีให้เราฟาร์มแล้วนะครับประมาณนั้นผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะฟาร์มเกาะลิงเท่าไหร่นะ โอเคปึ๊บปึ๊บ ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ จริงๆตอนแรกพี่ถือ2ดาบเว้ยแต่ว่าพี่ขี้เกียจถือพี่ก็เลยทำการเอาดาบ2อันเนี่ยมาต่อกันเฮ้อ <laughs> เท่ปะ พี่บอกแล้ว
โอ้ไปเรื่อย
เขาเรียกว่าการ modify
แล้วลูกหาแฟนมาจากไหนในรูบอก
ในป่า <laughs> เห็นมันปีนต้นไม้อยู่ก็ โอเคครับผมเปลี่ยนเกาะแล้วนะตอนนี้ผมเวล20นะครับผมต้องเปลี่ยนเกาะไปที่เกาะ อะไรวะเกาะลิงนะครับเกาะโก้นะบ้านเกิดของโก้เลยนะครับ
บอกแล้วพี่มันฟาร์มง่ายมาก
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ <laughs> เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้พูดอย่างนี้มากี่ครั้งแล้ววะ นี่ไง
มันมี skill ไงพี่
ตบลิงไปก่อนเลยนะครับผมจะฟาร์มไปถึงเวล25แล้วก็ลองไปตบไอ้กอริลล่ายักษ์นะครับคือ skill ของดาบนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะเพราะว่ารหัสหลักผมเนี่ยก็ยังไม่เคยฟาร์มมาเล่นเลยนะครับก็คือ ไม่เคยซื้อเอาจริงๆนะครับผมเพิ่งซื้อมาเล่นเมื่อวานเนี่ยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ฟาร์ม skill นั่นเองนะครับโอเคผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า skill มันจะเป็นยังไงนะสำหรับ skill แรกส่วน skill 2อ่ะ100มาร์ทนะครับก็ยังไม่ฟาร์มแล้วกันนะถือว่ามันเยอะนะครับสำหรับคนโลกหนึ่งนะครับที่เพิ่งเริ่มฟาร์มนะแต่สำหรับคนแบบที่อยู่โลก2โลก3แล้วคงจะเป็นอะไรที่ง่ายมากครับเพราะว่าตีบอสไม่กี่ตัวเนี่ยก็ขึ้นละนะครับ โอเคผมเนี่ยก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆระหว่างกำลังรอให้ลิงนะครับเดินทางมานั่นเองนะครับ ใกล้มาอย่างว่าโก้
ไม่ไม่ไป
บนเกาะเนี่ย เผ่าพันธุ์โก้กำลังจะโดนพี่ทำลายล้างแล้วนะ25แล้วโอเคครับผมจะเดินทางไปตีโก้นั่นเองนะครับกษัตริย์กอริลลาเนี่ยจริงๆพี่รับได้ตั้งแต่เวล20แล้วนี่หว่ารีบมาดี
เออมาแล้วเนี่ย
เนี่ยกอริลลาเนี่ยมาช่วยกันหน่อยดิ หน้าตามันน่าเกลียดมากเลยว่ะโก้ เห็นหน้ามันทีไรพี่แม่ง
เดินมาดีอะไรมันก็พูดคำนี้ตลอดแหละลำดาบหัก
เดี๋ยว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 ดิ โดนกอริลลาลำคมคม เอา เอาต่อ
มันตายหรอ
นี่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 โอเคเฮ้ย
ได้ของได้ของ
ได้ใช่ป่ะโอเคแต่ว่าพี่ไม่ได้
ได้
skill ว่ะ ขาดอีกหนึ่งมาร์ท
ไก่ โอเคผมสามารถรอลิงรอบอสลิงเกิดแล้วก็มาตีได้รัวๆเลยนะ
ใช่โมเปล่า
มันได้เวล20ใช่ไม่โม้
โมเปล่า
ไม่โม้
โม
ในหลักฐาน
นั่นแหละโกโมไงก็เลยต้องการหลักฐาน
ไม่เห็นมีเลยอ่ะโอ้
ไม่มีเพราะคิมโมแล้วไม่มีหลักฐานไง
ไม่เท ไม่เทเลย
โอ้โกไม่เฟี้ยวเลยว่ะโอเคผมได้
มาละ
skill แล้วว่ะ ขอลองดูหน่อยดิ โอ้ มันก็ใช้ได้นะแต่ว่าไม่ได้วื้อหวาอะไรขนาดนั้น <laughs> ผิดหวังนึกว่ามันจะทำอะไรที่แบบดูแบบดีกว่านี้แต่ว่ามันดีมันก็ มันลำเฉยเลย
ลำสองมือ
โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเปลี่ยนเกาะละนะครับขี้เกียจอยู่เกาะนี้ละนะครับอยู่กับลิงแล้วฟาร์มยากตอนนี้ก็ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ โสกังครับ
เอาจริงกอริลลาเกิดไวมาก
ใช่
เออเกิดแล้ว
ก็ลองตีตัวเองดูดิ
ตีอะไรอ่ะเลือดมีแค่20
ตีตัวตัวเองอ่ะก็เป็นกอริลลาไปเลยอุ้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 ย นี่ไง
ไอ้เหี้ย skill โคตรเท่อะพี่ลมกด
นี่ โอ้ ถือว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นโอ้ยาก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  เดี๋ยว
ไม่ได้ยากขนาดนั้น
ผมจะลองไปดูนะว่าผลบาร์กี้ขายไหมครับเดี๋ยวรอให้เงินถึง 30,000 ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลำไปก่อน ลำไปโอ้มันก็แรงเกิน30,000 แล้ว โอ้ พี่เกลียดเกาะบาร์กี้มากอะรู้ป่ะเกลียดที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วเว้ยโคตรเกลียด
ไม่พี่เราไม่ตันไปมันก็แค่ไอ้ตัวง่างๆตัวนึงแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวปิดคลิปไปพี่จะมาถล่มโอ้ จุก นี่จุกโอเคอีกตัวหนึ่ง เลือดนี่สู้ชีวิตมากเลยเมื่อคุณสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กับ
ผมไม่อัพเรือแล้วแหละผมอัพแต่ดาบอะตอนนี้เดี๋ยวรอ
เลือดพี่ก็ยังไม่ได้อัพเลยเนี่ยอัพแต่ดาบเนี่ย
มาดาบ
ลำอย่างเดียวนี่ นี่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 
แต่
นี่
มาตรฐานอะ
โอเค wave แรกเสร็จละ wave แรกอะไรวะ quest แรกครับเสร็จละเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางไปที่เกาะกลางครับไปดูผลก่อน ก็คิดว่าคลิปนี้ผลบากี้ขายบ่ <laughs> คลิปที่แล้วนี่แบบอนาถมากเลยมั่นใจเต็มร้อยเลยเอ้ยมีค่าหัวติดด้วย49ดอลลาร์ส่วนโก้ก็มี32ดอล ตังก็ได้แค่นั้นแหละนะดูหน้าตาดิ <laughs> เทสดีรับ quest ฆ่าได้ปะเนี่ย รับ quest ฆ่าไม่ได้ด้วย
ไปเกาะอื่นละ
เอ้ยบักกี้ขาย เรียบร้อยก็นี่แหละมันโจมตีแบบเป็นหมู่ปะวะน่าจะเป็นหมู่อ่ะ
เฮ้ย
ครับเป็นหมู่ลูกเสือ เฮ้ยพี่ฟาร์มก็ง่ายเลยก็โอ้พี่รับรู้ได้ถึงความเจริญ รีบมาดิ รีบมาขับเรือโสกังของโกแล้วเดินทางมาซะ <laughs> เห็นอะไรกำลังแว้นมาทางนี้ เห็นเรือร้ายกำลังมาทางนี้ เห็นเทสดีร้ายกำลังมาทางนี้ก็ โอ้แย่ละ ต้องรีบฟาร์มก่อนที่จะมาแย่งนะครับ
ดาบมันตีบากี้เขาที่ไหนอะ
ไม่ถึงอันนี้ไงมอนแดงๆเนี่ย
เป็นไร
โกจะมาแย่งพี่รู้เว้ยเพราะฉะนั้นพี่ต้องรีบลำละ โอเคเวล40แล้วครับเฮ้ย
ลำดาบ
<laughs>
เข้าใจการใช้ดาบแล้วแบบ
เออ
นี่ละ
เข้าถึงดาบแล้วก็
ไปยืนไป
<laughs> นี่คือคนที่เข้าใจถึงดาบนะครับ
ตัวสุดท้าย นั่นแหละทำได้แค่นั้นแหละ
โก้ทำได้แค่นั้นแหละ
ได้แต่ยืนดูผม NTR มอนไป
โก้เอ็นดีอาร์มอนดูคำพูดคนนั้นรังเกียจ
เฮ้ยเอาว่ะ
เอาอะไรอีกละ
ไม่ได้เงินไม่พอโอ้โห
ทำไมโดนลิงตีจนก็ร้องเลย
จะกลับแล้ว
สุ่มไม่ได้เออ
คำที่หลังดังกว่า
โอ้ก็ได้ผลพาแน่เลย
ผลแสง
อะไรอ่ะก็ต้องฟาร์มแค่ถึงเวล60เหมือนเดิมปะวะ เพราะยังไงเวล60แล้วก็ออกไปจนภัยกันต่อแล้วเนี่ย
เรียกว่าการขำที่ดังไอ้ไม่ใช่
คำที่ดังเหรอโอเค ก็ใช้ดังขำด้วย
ไอ้เหี้ยว่าได้เกียร์
ดังวะ ดังมากไหมวะ
ไอพี่ผมใช้ดาบแสงตีดีกว่า
เฮ้ย น่าเกลียดไม่ได้
ดาบแสงตีบากี้
อมไว้เฉยๆห้ามใช้
ดาบแสงตีบากี้
อมไว้เฉยห้ามใช้ก็พี่จะลองสุ่มดูนะ34,000ปึ๊บโอ้เราที่หลังดังกว่าวะโทษทีนะโทษทีพี่ได้ผลไฟวะ เราที่หลังดังกว่าโทษทีพี่ได้ผลไฟวะก็
ไอพี่มันไปโอ้พี่ คุณแสงนะ
แค่ผลแสงเองอะได้แค่นั้นแหละโก้อยู่ไหนนี่
ทำไมอ่ะ อยู่ safe zone ได้แค่นั้นแหละ
เนี่ยดูดิของพี่ตีรัวโก้ละกัน ได้แค่นั้นแหละได้แค่นั้นแหละ เนี่ย
ยัง
เห็นป่ะยิงรัวด้วยเดี๋ยวโก้ลองโชว์หน่อยดิได้ขนาดไหนยิงขึ้นฟ้าหน่อยดิ
อะไรเอาเลย
ฟาร์มยิงขึ้นฟ้าหน่อยดิยิงขึ้นฟ้าหน่อยดิ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเลิกเกียนแล้วผมเนี่ยจะรอโก้ฟาร์มจนถึงเลเวล60นะครับแล้วเราจะไปตีบอสกันโอเคไปเดี๋ยวเราเนี่ยตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกันนะครับ
มา ขี้เกียจ
ขนาดนั้นเลยวะ
เออ
เฮลิคอปเตอร์ <laughs> ต้องว่างขนาดไหนวะมานั่งเล่นอะไรไม่รู้เนี่ยปัญญาอ่อน เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับโก้ก็ฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับที่รู้ก็คือยังไม่ถึง60นั่นเองนะซึ่งผมเนี่ยก็จะพากันเดินทางไปที่เกาะมารินฟอร์ดกันเป็นอันดับแรกนะครับ <laughs> เลิกทำอะไรที่มันดูน่าเกลียดอย่างนั้นสักทีดีกว่ามีดาบแสงแล้วคิดว่าเท่มากมั้ง โอเคเดินทางไปที่เกาะมารินฟอร์ดก่อนแล้วกันเฮ้ยโก้ <laughs> ยา วัยรุ่น taste ดีก็ทำกันอย่างนั้นนะโก้ นั่นแหละได้แค่นั้นแหละ ได้แค่นั้นแหละโก้ <laughs> โอ้ดูดิดูครับดูว่าทำเก่งมากไหมวะ <laughs> รีวิวมาเออ เฮ้ยเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องเลย save บอ save พอ
save ดิ
<laughs> มั่นใจขนาดนั้นเลย <laughs> ที่จะไม่ save โอเค
เออ ไอพี่เดี๋ยวมาดูปืนตรงนี้ก่อนเราอาจจะได้มาซื้อนะเพราะว่าเราจะได้ทำคลิป
เราทำซื้อแค่หนังสติ๊กก็พอแล้วเว้ย หนังสติ๊กราคาไม่เท่าไรหรอก
หนังสติ๊ก หนังสติ๊ก 30,000ถ้าตรงเนี้ยมัน
ใช่ปะ
damage แรงนะ
โอเคเราเอาปืนใหญ่มาแข่งกันฟาร์มแล้วกัน100,000 สนใจบ่ นี่วิ damage เราอะไรล่ะ โอ้สภาพเนาะ ก็ช่วยหน่อยดิ ช่วยทำตัวมีประโยชน์หน่อยดิก็ โอ้
เหลี่ยม
เฮ้ย <laughs> กูจะเดินมาถึงโคตรนานเลยโดนมันฟันทีเดียวขาดเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
นี่ต่อวิชัยวิชา
damage ตั้ง 200โอ้ปิดช้างมาดิ <laughs> พี่รู้ว่าเองทำได้น้อง
ใช่พี่ผมทำไม่ได้
โอเคสวยนั่นแหละ
<laughs> สุดท้ายพระเอกก็มาทีหลังตลอด
เอ้ยทำได้เฮ้ยพี่ได้ของ ก็
อ่ะ
ได้แค่นั้นแหละ
นี่เดี๋ยวก็จะมาแอกว่ะ
ได้แค่นั้นแหละก็ได้แค่นั้นแหละ ได้แค่นั้นแหละก็ได้แค่นั้นแหละ
<laughs>
ได้แค่นั้นแหละโอเคก็มาถึงไม่เรียบร้อยละ save ไหม save ไหม
เต็มเลย
แล้วเราต้องเอาเรือแล้วก็ขับรหัสนี้กลับไป save ไว้เกาะลิงหรือว่าเกาะอย่างอื่นให้คนดูไหม <laughs> ก็เลิกทำตัวโง่ๆที ก็ทำตัวดูฉลาดหน่อยดิว่า ดูดิตั้งนานไม่รู้จัก airline มาเนาะ นี่ไง เอาไอ้ตัวนี้ก่อนดิเอาไป fight กับโดฟามิงโก้เลยเหรอเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอก็เราที่เรา เมื่อกี้เพียงใครก็ไม่รู้ว่ากลับไปเกิดใหม่
ไอ้ชายผมดาบ
อัพเลือดหน่อยแล้วกันพลังป้องกัน โอเค โอ้นอมีซากศพอยู่แถวนี้ด้วยโอ้ <laughs> ยังไม่ได้ตีเลย พี่มีแค่ skill เดียวอ่ะเออ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน skill โก้ค้างนะ ลำเองพี่ลำเอง
เหี้ย
ตีตัวนี้เสร็จไปตีตัวฟลามิงโก้เลยนะ ตีถ้าตีอีก2ตัวที่เหลือนะ ปีนี้เนี่ยตีไม่ตายวะ <laughs> ศพใครอ่ะ
ดูดิขนาดมีของแต่งยังทำอะไรไม่ได้เลยโอ้
ของแต่งมันช่วยอะไรบ้างวะอยากรู้จริงๆเนี่ย แต่ใช้ไหมไม่รู้เลยมันมีประโยชน์อะไรนี่ ลำดาบ โอ้ เฮ้ยโก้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  ไอ้วาเดนมันจะเอานะกำลังตั้งใจ
สู้หน่อยสิ
ตั้งใจขนาดนั้นเลยเหรอก็
ไป
แค่ไอ้แค่มอนโง่ๆตัวเดียวเนี่ย
ทำบักอยู่ เนี่ย
เย้โก้เขามีทริคว่ะนี่ไง
ก็พลิกเลี้ยวเหรอ
ก๊อปไปหมด เหมือนใครวะพูดไม่ได้เลยไปโก้พูดไม่ได้เลยปะ
เสียงโจร
พูดไม่ได้เดี๋ยวจะมีคนมาเที่ยว ไม่อยากพูด ลำอะ เอ้ย ถ้ามัน นั่นแหละโอ้กลัวจะตาย โคตรนานเลย โอเคก็คิวต่อไปก็ไอตัวนั้นละไอหงอะ
ใส่แว่นคมหนวดขาวแล้วเดินเข้าไป
<laughs> Double kill มาเดียวน็อกสองเลยเป็นไงตึงเกินเอ้ยโก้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 
หาแล้วว่า
<laughs> สองตัวสองตัว เฮ้ยโก้โก้เปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้อะดูดิดูในชื่อดิใครอะ
อะไรอย่างเนี้ย
ใครเข้ามาเฮ้ยโก้ดูนี่มันท่านผู้เจริญ <laughs> พี่ไม่เคยพี่ไม่ได้เจอเขานานมากแล้วเว้ยคนดูบอกว่าคิดถึงคิดถึงมากเลยแล้ววันนี้เขามาปรากฏตัวที่นี่แล้วก็ผู้ปลดปล่อยเราไงโก้รู้ป่ะเหมือนจะมีคนมาโก้เห็นยัง เห็นยัง <laughs> มาแล้วนู่นบนฟ้าบนฟ้าบนฟ้าเห็นยัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาอย่าง superhero landing นี่ไงฉันมาแล้วโอ้โหสุดยอดเลยโก้ดูโก้ดูคนดังมาก็ <laughs> FC ครับพี่นี่ไงโอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้คุณท่านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายหานะก็ ไม่ขำนะเฮ้ยจมน้ำตายโอเคก็ยืนเฉยๆดิพี่จะ ให้ท่านผู้เจริญจัดการเอง เฮ้ย โอ้โห โหดมากเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาจัดการกับ Warden อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับนี่ นี่ โอ้โหพี่ตายวะสงสัยต้องให้ท่านผู้เจริญมาจัดการให้ละ
วันนี้ตีโคตรแรงอ่ะ
โอเคเฮ้ยโก้คือผมให้มาครอบครองเฉยเลยงงเป็นไงโก้แบบ ท่านผู้เจริญแม่งปลดปล่อยไปใช่ปะ อ่ะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเราไม่มีอะไรทำแล้วคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะสำหรับรหัสนี้ก็แจกเหมือนเดิมนะครับนะเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเอารหัสนี้เก็บไว้ก็จะเอาไปทำอะไรนะครับผมก็เลยแจกเลยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยขอกลับไปที่เกาะแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไปทำการ save ให้คุณผู้ชมนั่นเองนะครับแล้วโก้เป็นอะไรกับท่านผู้เจริญมากวะเนี่ยแล้วเขาเป็นอะไรนะวิ่งอยู่กับที่
สไนเปอร์
เฟี้ยวมากไปวะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปเกาะแรกแล้วกันนะครับไป โกขับไปพี่ดิเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งไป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 กลับเกาะแรกละโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยกลับเกาะแรกเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม